กราบสวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องตำบลบ้านกลาง ตี้ฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงต๋ามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลาง ได้มาส่งกระจายเสียงในเจ๊าวันศุกร์ตี้ 6 เดือนสิงหาคม ปี๋พุทธศักราช 2564 วันนี้ตรงกับแฮม 13 ค่ำ เดือน 10 เหนือนะเจ้า วันนี้เฮาก็มีข่าวสารมาอู้จ๋ากั๋น ทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลาง และข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกั๋นเหมือนเช่นเคยนะเจ้า ข่าวแรกในวันนี้เป๋นข่าวประชาสัมพันธ์ปฏิทินกิจกรรมของตางเทศบาลตำบลบ้านกลางของเฮานะเจ้า ซึ่งในวันนี้เองวันตี้ 6 สิงหาคม เวลา 14 นาฬิกาเป๋นต้นไปนะเจ้า จะเป๋นก๋านประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยตี้ 2 ปี๋พุทธศักราช 2564 ตี้ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ด้วยเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า จะมีก๋านประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง สมัยสามัญ สมัยตี้ 2 ครั้งตี้ 1 ประจ๋ำปี๋พุทธศักราช 2564 นะเจ้า ดังนั้นก็ขอเจิญจวนฮับฟังก๋านประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ซึ่งก็จะมีระเบียบวาระก๋านประชุมสภาเทศบาลดังต่อไปนี้นะเจ้า ก็จะเป๋นเรื่องของก๋านรับรองก๋านประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง สมัยสามัญครั้งตี้ 1 ประจ๋ำปี๋ 2564 เมื่อวันตี้ 28 มกราคม 2564 ตี้ผ่านมานะเจ้า รายงานก๋านประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง ครั้งแรก เมื่อวันตี้ 5 พฤษภาคม 2564 รายงานก๋านประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางสมัยสามัญ ประจ๋ำปี๋พุทธศักราช 2564 เมื่อวันตี้ 14 พฤษภาคม 2564 และรายงานก๋านประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง สมัยแรกครั้งตี้ 2 ประจ๋ำปี๋ 2564 เมื่อวันตี้ 21 พฤษภาคม 2564 นะเจ้า และมีญัตติในเรื่องของก๋านพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจ๋ำปี๋งบประมาณ 2565 วาระตี้ 1 ในขั้นของก๋านรับหลักก๋านนะเจ้า ญัตติเรื่องของก๋านอนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจ๋ำปี๋งบประมาณ 2564 นะเจ้า มาฟังข่าวจากโรงพยาบาลละปูนกั๋นพ่องนะเจ้า โรงพยาบาลละปูนนะเจ้า แจ้งในเรื่องของก๋านเดินทางกลับมารักษาตั๋ว ซึ่งคนละปูนเองนะเจ้าก็จะต้องมีก๋านประสานงานเจ้าหน้าที่ด้านหน้าล่วงหน้า 1-2 วัน เพื่อเตรียมพร้อมนัดหมายรับตั๋ว นายแพทย์สาริก พรหมรัตน์ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลละปูนระบุว่า สำหรับผู้ป่วยโควิด-19 ตี้อยู่ระหว่างก๋านเข้ารับก๋านรักษาในจังหวัดละปูนต๋อนนี้นะเจ้า มีอยู่ทั้งหมด 234 รายตวยกั๋น แบ่งเป๋นเข้ารักษาตี้โรงพยาบาลละปูน 63 ราย มีอาก๋านอักเสบรุนแรง 10 รายนะเจ้า ซึ่งโดยภาพรวมก็ถือว่ามีอาก๋านตี้บ่หนัก แล้วก็ยังบ่เถิงขั้นวิกฤต สำหรับจาวละปูนตี้ท่านประสงค์อยากจะกลับมารักษาตั๋วตี้จังหวัดละปูนนะเจ้า ขณะนี้ก็จะมีก๋านแบ่งออกเป๋นสี่กลุ่มตวยกั๋นนะเจ้า โดยกลุ่มตี้นึ่ง ก็คือเป๋นกลุ่มตี้มีผลก๋านตรวจ RT-PCR ซึ่งผลเป๋น positive นะเจ้า หรือว่าเป๋นผลบวก บ่ว่าท่านจะอยู่ตี้กรุงเทพมหานคร หรือจังหวัดใดๆ ก็ต๋ามนะเจ้า หากท่านมีภูมิลำเนาอยู่ตี้จังหวัดละปูน และจะขอเดินทางปิ๊กมารักษาตั๋วเองในพื้นที่จังหวัดละปูน ก็จะต้องมีก๋านประสานงานเข้ามาช่องทางโครงก๋านรับคนละปูนกลับบ้าน โดยทางเจ้าหน้าที่ด้านหน้าของตางจังหวัดละปูน จะได้มีก๋านเตรียมความพร้อม รวมจ๋นเถิงเรื่องของก๋านนัดหมายหื้อท่านเดินทางมายังจุดมุ่งหมาย โดยผู้ตี้ติดต๋าม และเดินทางร่วมมากับท่านก็จะต้องเข้าพักตี้ไหน ทำก๋านตรวจหาเชื้ออย่างใดนะเจ้า ซึ่งสามารถสอบถามข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ ตี้หมายเลขโทรศัพท์ 062 043 7444 062 043 7444 หรือ 062 019 7187 สำหรับกลุ่มตี้สองนะเจ้า จะเป๋นกลุ่มตี้มีผลก๋านตรวจ Rapid Antigen Test เป๋นผล positive หรือว่าผลบวก ซึ่งท่านยังบ่สามารถหาตี้ตรวจ RT-PCR ได้นะเจ้า สำหรับกลุ่มนี้ หากท่านมีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดละปูน แล้วก็จะเดินทางกลับมารักษาตั๋วเองในพื้นที่จังหวัดละปูน แต่ท่านยังบ่เข้าเกณฑ์ในกลุ่มตี้นึ่ง ก็คือโครงก๋านรับคนละปูนกลับบ้าน เพราะผลตรวจ RT-PCR ของท่านยังบ่มีเตื้อนะเจ้า ท่านจะต้องมีก๋านประสานเจ้าหน้าที่ด้านหน้าในพื้นที่ เพื่อตี้จะได้มีก๋านนัดหมายในเรื่องของก๋านรายงานตั๋ว ก๋านรับตั๋วท่านเข้าตี้พักในแต่ละพื้นที่ ซึ่งตางเจ้าหน้าที่จะมีก๋านประเมินตี้พักอาศัยของท่านว่าจะสามารถทำก๋านกักตั๋วท่านหรือไม่นะเจ้า หากสถานที่บ่เอื้ออำนวยก็จะมีก๋านจัดหาตี้พักหื้อท่าน แล้วก็ทำก๋านตรวจ RT-PCR หื้อมีผลอย่างชัดเจน ถึงจะมีก๋านเข้ากระบวนก๋านรักษาต่อไปได้นะเจ้า ส่วนกลุ่มตี้ 3 จะเป๋นกลุ่มตี้เดินทางมาจากจังหวัดตี้มีความควบคุมสูงสุด และเข้มงวดนะเจ้า ท่านตี้มีภูมิลำเนาในจังหวัดละปูน แล้วก็ต้องก๋านเดินทางกลับมารักษาตั๋วเองในพื้นที่จังหวัดละปูน ก็จะต้องมีก๋านประสานเจ้าหน้าที่ด้านหน้าในพื้นที่ ท่านตี้จะมาพักอาศัยก่อนล่วงหน้า 1 ถึง 2 วันนะเจ้า ก็จะต้องมีก๋านนัดหมาย รายงานตั๋ว แล้วก็ฮับตั๋วท่านเข้าพักในพื้นที่ ในแต่ละพื้นที่ตี้มีก๋านจัดเตรียมเอาไว้อะนะเจ้า หากสถานที่ยังบ่เอื้ออำนวย เจ้าหน้าที่ก็จะมีก๋านจัดหาตี้พักหื้อท่าน แล้วก็จะมีก๋านทำก๋านสวอปเพื่อเป๋นก๋านตรวจยืนยันผลตรวจต่อไปแหมรอบนึ่งนะเจ้า สำหรับกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มตี้ 4 เป๋นกลุ่มตี้เดินทางมาจากพื้นที่อื่นๆ เพื่อความปลอดภัยแก่ตั๋วท่านเอง แล้วก็ประชาชนชาวจังหวัดละปูน ท่านต้องประสานเจ้าหน้าที่ด้านหน้าในพื้นที่ตี้จะมาพักอาศัยก่อนล่วงหน้า 1 ถึง 2 วัน เจ้าหน้าที่ด้านหน้าในแต่ละพื้นที่จะมีก๋านอธิบายวิธีก๋านปฏิบัติตั๋วเก่านะเจ้า ว่าจะมีก๋านปฏิบัติตั๋วอย่างไร ทั้งนี้ทุกกลุ่มตี้ตางจังหวัดละปูนได้มีก๋านจัดแบ่งกลุ่มเอาไว้ จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดละปูน ท่านจะต้องมีก๋านลงทะเบียน บันทึกข้อมูลของตั๋วเองในเซฟละปูนนะเจ้า เพื่อตี้ตางจังหวัดละปูนจะได้มีข้อมูลของท่านปรากฏขึ้นในสารระบบของจังหวัด แล้วก็สามารถปฏิบัติต๋ามมาตรการแล้วก็ขั้นตอนต่างๆ ในเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ของจังหวัดละปูนอย่างเคร่งครัดต่อไปนะเจ้า สำหรับข่าวต่อไปนะเจ้า มารับฟังสาระน่าฮู้เกี่ยวกับโควิด-19 ทั้งหมดสามสายพันธุ์ในประเทศไทยนะเจ้า สำหรับก๋านเทียบอาก๋านโควิดสามสายพันธุ์ตี้พบในประเทศไทยนะเจ้า สายพันธุ์แรกก็คือสายพันธุ์อังกฤษ ลักษณะอาก๋านจะมีไข้ตั้งแต่ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะเจ้า เจ็บคอ หายใจ๋หอบเหนื่อย ปวดเมื่อยต๋ามร่างก๋าย แล้วก็ศีรษะ ก๋านรับรสหรือว่าก๋านได้รับกลิ่นผิดปกตินะเจ้า ก็สามารถติดเชื้อได้ง่ายและเร็วขึ้น 1.7 เท่า แล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตมากนักขึ้นนะเจ้า ส่วนสายพันธุ์ตี้สอง เป๋นสายพันธุ์แอฟริกาใต้ จะมีลักษณะอาก๋านก็คือปวดเมื่อยต๋ามร่างก๋าย เจ็บคอ ท้องเสีย ปวดศีรษะ ต๋าแดง ก๋านรับรสหรือว่าก๋านได้รับกลิ่นผิดปกติ มีผื่นขึ้นบริเวณผิวหนัง หรือว่านิ้วมือนิ้วเท้าเปลี่ยนสี ติดเชื้อได้ง่ายและเร็วพอๆ กับสายพันธุ์อังกฤษเช่นเดียวกั๋นนะเจ้า ส่วนสายพันธุ์สุดท้ายเป๋นสายพันธุ์อินเดียนะเจ้า อาก๋านก็จะมีอาก๋านปวดหัว เจ็บคอ มีน้ำมูก บ่ค่อยพบอาก๋านในเรื่องของก๋านสูญเสียก๋านรับรส หรือว่าอาก๋านคล้ายลักษณะของก๋านเป๋นไข้หวัดธรรมดานั่นเองนะเจ้า ซึ่งก็ติดเชื้อได้ง่าย แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะเจ้า ซึ่ง โควิดสายพันธุ์เดลต้ามีลักษณะอาการก็คือเป๋นอาการใกล้เคียงกับก๋านเป๋นไข้หวัดธรรมดานั่นเองนะเจ้า ในเรื่องของก๋านปวดศีรษะ เจ็บคอ มีน้ำมูกไหล บ่พบอาก๋านในเรื่องของก๋านสูญเสียก๋านรับรส นอกจากนี้ยังมีอาก๋านต๋ามก๋านฉีดวัคซีนได้เช่นเดียวกั๋นนะเจ้า สำหรับอาก๋านโควิดเดลต้าในผู้ตี้บ่เกยรับวัคซีนมาก่อนนะเจ้า ลักษณะอาก๋านก็จะมีไข้ มีน้ำมูก เจ็บคอ ไอบ่อย ปวดศีรษะ อาก๋านของโควิดเดลต้าในผู้ตี้รับวัคซีนไปแล้วหนึ่งโดสนะเจ้า ก็จะมีอาก๋านเจ็บคอ ปวดศีรษะ มีน้ำมูก เจ็บคอ ไอ แล้วก็จามนะเจ้า และสำหรับอาก๋านของโควิดเดลต้าในผู้ตี้รับวัคซีนไปแล้วทั้งหมดสองโดสนะเจ้า ก็จะมีอาก๋านปวดศีรษะ มีน้ำมูก เจ็บคอ จาม และสูญเสียก๋านได้กลิ่นนะเจ้า โดยอาก๋านตี้กล่าวมานี่เป๋นอาก๋านตี้อาจจะสังเกตได้ยากนะเจ้า ซึ่งอาจจะทำหื้อผู้ป่วยกึ๊ดไปเองว่าตั๋วเก่าบ่ได้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้า ดังนั้นเมื่อท่านมีอาก๋านไข้บ่สบาย หื้อคอยสังเกตอาก๋านของตั๋วเก่านะเจ้า หากมีอาก๋านอื่นๆ ตี้เข้าข่ายก๋านติดเชื้อโควิด-19 หื้อท่านรีบไปพบแพทย์ทันทีนะเจ้า สำหรับโควิดสายพันธุ์เดลต้า จะเห็นได้ว่าแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วกว่าสายพันธุ์อังกฤษมากกว่า 60% อีกทั้งองค์การอนามัยโลกยังเปิดเผยว่า เชื้อไวรัสโควิด-19 สามารถตี้จะลอยตั๋วอยู่ในอากาศ ก็คือสามารถติดเชื้อทางอากาศได้ หรือตี้เฮาเรียกว่าแอร์บอร์นนะเจ้า ทำหื้อเกิดความเสี่ยงในเรื่องของก๋านแพร่กระจายได้ แม้จะบ่ได้สัมผัสตั๋วผู้ป่วยโดยตรง ดังนั้นก๋านเฝ้าระวังขั้นสูงสุดนะเจ้า ก็จะต้องใจ๊หลักก๋าน DMSTT เพื่อเป๋นก๋านรับมือกับโควิด-19 ระลอกใหม่นะเจ้า สำหรับหลักก๋าน DMSTT นะเจ้า D ก็คือ distancing ก็คืออยู่ห่างกั๋นไว้ในระยะ 1 ถึง 2 เมตร M นะเจ้า ก็คือ mask wearing ก็คือก๋านใส่แมสป้องกั๋นอยู่ตลอดเวลานะเจ้า H ก็คือ hand washing นะเจ้า เป๋นก๋านหมั่นล้างมือ T testing เป๋นก๋านตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจหาอุณหภูมิ ตี้ก๋านหาเชื้อโควิด-19 เฉพาะกรณีนะเจ้า แล้วก็ T ตั๋วสุดท้ายก็คือ T ไทยชนะ ร่วมมือกั๋นใจ๊แอปไทยชนะนั่นเองนะเจ้า ก็คือก๋านยึดหลักก๋านง่ายๆ ในเรื่องของก๋านป้องกั๋นโควิด-19 ระลอกใหม่นะเจ้า DMSTT นั่นเองนะเจ้า มาฟังสาระน่าฮู้แหมเรื่องหนึ่งนะเจ้าก็คือเป็นสาระน่าฮู้จากกรมควบคุมโรคนะเจ้า ข้อมูลชัวร์ก่อนแชร์จากกรมควบคุมโรคเปิ้นบอกว่าการสวมหน้ากากอนามัยสองชั้นสามารถป้องกันโควิดได้ดีกว่าจริงหรือไม่นะเจ้าคำตอบก็คือจริงนะเจ้า เพราะว่าสถานที่แออัดการเว้นระยะห่างสามารถทำได้ยากนะเจ้าอย่างเช่นในรถตู้โดยสาร ในรถประจำทาง รวมไปถึงตลาดสดตลาดนัด ต่างๆนะเจ้า ดังนั้นทางดีๆเราควรจะสวมหน้ากากอนามัยสองชั้น เพราะว่าจะช่วยป้องกันตัวเราเอง แล้วก็คนรอบข้างได้เป็นอย่างดี อาทิการสวมใส่หน้ากากอนามัยไว้ภายใน แล้วก็ทับด้วยหน้ากากผ้าแห่งชั้นหนึ่ง ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการป้องกันได้ดียิ่งขึ้น ที่สำคัญนะเจ้า ท่านอย่าลืมรักษาระยะห่างโดยหมั่นล้างมือบ่อยๆ ตรวจวัดอุณหภูมิ เช็คอินโดยแอปไทยชนะทุกครั้งที่เข้าไปใช้บริการยังสถานที่ต่างๆ ก็จะถือว่าเป็นการป้องกันโควิดได้ดียิ่งขึ้นแหมตางหนึ่งนะเจ้า สำหรับวิธีตีจะเป็นการ ทิ้งหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีนะเจ้าวันนี้เราก็มีหลักการง่ายๆ เอามาฝากกันก่อนที่จะลากันไปนะเจ้า วิธีการทิ้งหน้ากากอนามัยคือถูกวิธีจะเป็นการลดความเสี่ยงสำหรับเจ้าหน้าที่แล้วก็ตัวเราเองนะเจ้า วิธีที่ควรทำนะเจ้าเมื่อท่านต้องการทิ้งหน้ากากอนามัยก็คือวิธีแรก คือท่านพันและม้วนหน้ากากอนามัยคือมิดชิด 2. ใส่ถุงแยกปกปิดฮือมิดชิดนะเจ้า ทิ้งในขยะสีแดงสำหรับติดเชื้อตะอัน และหากบ่มีถังขยะสีแดง ในละแวกใกล้เคียง คือท่านแยกใส่ถุง แล้วก็เขียนกำกับเอาไว้คือเห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นขยะติดเชื้อนะเจ้า เป็นวิธีการง่ายๆ ในเรื่องของการลดความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่ที่จะเป็นคนกำจัดขยะอันตรายพวกนี้นะเจ้า ส่วนวิธีที่บ่ควรทำเลยก็คืออย่าทิ้งผ้าหน้ากากอนามัยตีใจแล้วใส่ขวดรีไซเคิลนะเจ้า เพราะว่าจะเป็นการสร้างปัญหาในเรื่องของการกำจัด แล้วก็ยังเป็นการสร้างมลภาวะฮือมากกว่าเดิมตวยนะเจ้า ก็เป็นสาระน่าฮู้เกี่ยวกับการทิ้งหน้ากากอนามัยฮือถูกวิธีนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสาทาซาผู้ประกาศก็ต้องลาไปก่อน ปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า